และนี่ก็คือตำนานไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์หนังเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลใครที่ไม่ลบหลู่ก็เป็นเรื่องของมึงแต่กูจะลบหลู่
ไม่เคยถูกหวยเลยไอสัตว์เปิดเรื่องมาแล้วเป็นยังไงคุณต้น
หนังเรื่องนี้นี่เปิดเรื่องมาแบบไอ้ไข่แบบยังกับมูนไนท์
เฮียมาแบบซูเปอร์ฮีโร่เลยกูนึกว่าแบบชาวบ้านไปขอพรเฉยๆไอ้เฮียมึงมีพลังด้วยเหรอวะ
จิตอาสา10 กว่าคนนะก็แบบเดินทางมาในแบบว่าเจดีย์ร้าง
เขาจะมาขอพร
อยากจะมาแบบช่วยเหลือบูรณะเจดีย์อย่างเงี้ย
ใช่แต่ที่
แต่ว่าก็มีเจ้าถิ่นไงไอ้ไข่วิ่งไล่มอไซค์ <laughs> วิ่งไล่เห่าอะแล้วก็ ทำให้ทุกคนนี่แตกตื่นเลยจิตอาสาเขาก็เลยแบบปล่อยพลังสู้กับไอ้ไข่ไงแต่ว่าก็สู้ไม่ได้
ปล่อยพลังบ้อง เฮียสรุปไอ้ไข่เป็นหมา โอเคจิตอาสาก็แพ้ไข่นะว่าไอ้ไข่มันมีอาคม
หลังจากที่โชว์เอฟเฟกต์อลังการไปพอสมควรไงเขาก็แบบเปิดเรื่องมาที่ตัวร้ายแล้วกว่าตัวร้ายสองคนนี้มาจากกรุงเทพใช่ไหม
ใช่มาจากพระนคร
เดินทางมาภาคใต้ ก็ต้องพูดมาแรงใต้เขาก็แบบว่ามาพร้อมไก่ของเขาไง
โอ้ไก่
เป็นนักพนันไก่ชนตำนานเขาพกไก่ของเขามาไงแล้วก็แบบท้าตีท้าต่อยไปทั่วไปบ้านไหนเนี่ยท้าทำไก่ต้มหมดอะไอ้เหี้ยบอกไก่กูอร่อยกว่า
<laughs> พ่อเนี่ยแล้วจะพกมาน้ำคุย
พกไปแล้วแบบพออร่อยกว่าก็แบบเอาไก่บ้านนู้นมาเป็นของตัวเองเงี้ย
อ๋อก็คือให้เสบียงที่เราพกมาไปสู้เขาเพื่อเพิ่มเสบียงตัวเอง
ใช่
หน้าหนังหี
เดินไปจับไก่ไงจับผิดไว้เหี้ยไปจับไข่คนหลงป่า <laughs> เฮ้ยพวกมึงจับอะไรกันวะนี่ไก่อยู่นี่อันนั้นไข่กู
มึงโง่วะเนี่ยไอ้เหี้ยคุยคนยืนแบบตั้งโดอ่ะไอ้เหี้ยใหญ่กว่าคุยมึงอีกไอ้เหี้ยแบบแล้วมึงก็อุ้ยอุ้ยเหมือนแบบเขาเพิ่งผุดขึ้นมาจากดินไอ้เหี้ย
คือมึงจับขาคนละข้างนะ
เออ
แล้วคุยกับเขาแป๊บนึงแล้วก็อุ้ย
อุ้ย มึงดูดิไอ้เหี้ยอุ้ยแม่มึงอ่ะสัตว์
วันนี้บุญทิ้งก็แบบว่าบอกทางไปไงว่าไก่ชนไปทางนี้
ใช่
ไปเลย
หมู่บ้านที่พวกมึงจะไปอ่ะอยู่ทางนู้นนะเว้ยระวัง
500 วา
ระวังตัวด้วยหน้าหนังหี
หลังนั้นก็แนะนำตัวละครไงว่าตัวละครเด็กเจ้าฮานี่ก็คือไอ้เปียกนะ
ชื่อเปียก
เปียกสมิธ
<laughs> ไอ้คนนึงชื่อมงคล <laughs> พ่อ
อีกคนนึงชื่อเก่งห้วยไร่อะ หน้าคล้ายกันดิพอคนนี้ก็แบบว่าไปท้าเจ้าถิ่นไง
เจ้าถิ่นก็เป็นแบบ
แหล่งใต้ได้โบแหล่งใต้ได้โบ
บอ คนใต้ไม่พูดบอไอ้เหี้ย
นั่นแหละโอเคกูพูดกลางก็ได้ถ้าเองชนะเองเอาไป12 บาท
โอ้โหยึดแม่
แต่ว่าถ้าเองแพ้นี่10 บาทของเองก็ต้องเอามาให้ข้าแล้วไก่เองด้วย
โอ้ยได้ดิโอ้ไอ้ถ้าเราแพ้นะเราจะไม่มีเงินกินข้าวเนี่ยพี่
มึงเชื่อพี่ดิพี่เก่งไอ้เหี้ยกูชื่อเก่งไม่ต้องเก่งสมชื่อดิว่า
โอเคแล้วก็ทำสคริปต์ว่าหนีหัวซุกหัวซนเลยเหี้ย
กูก็ไม่รู้ว่าตอนแรกว่าทำไงไอ้เหี้ยทำไมตัวร้ายถึงตามมาวะที่ไหนได้ไอ้เหี้ยแม่งไปโกงเขาไอ้เหี้ยไก่มึงแพ้แล้วมึงเสือกขโมยไก่กลับบ้านไอ้เหี้ยหลังจากนั้นไอ้โจรชาติหมาสองคนนี้ก็หนีไปที่
โจรชาติหมา
เจดีย์ไงก็แบบว่าหาที่ซุกหัวนอนไก่เนี่ยแหละเสบียงของกูที่กูขโมยมาเพราะไม่มีตังค์เหลือแล้วไอ้เหี้ย
จริงๆก็ไก่มันนั่นแหละ ทีเนี้ยไอ้เปียกอะมันก็เห็นว่าเฮ้ยพี่ มีใครไม่รู้อยู่ตรงนั้นด้วยอ่ะ
เอ้ยไออะไรของเอ็งวะเปียก
มันมีคนอยู่ตรงนั้นจริงๆนะพี่
แล้วก็เดินไปดูไอ้เหี้ยคุยเด่นโคตรแข็งเลยแข็งเป็นคุยอะไรเงี้ย
พี่เก่งคนเหมือนคุยเดินเข้ามา คุยแข็งๆเข้ามา
ไม่ กูดูรูปเดินดูดีกว่าเลยอ่ะก็ไปเจอเด็กคนหนึ่งไง
กำลังสั่นๆเหมือนไข่ก็ไข่นี่ว่ะหลังจากนั้นทั้งสามคนก็นั่งปรับความเข้าใจกันนะโดยการถามชื่อเอ้ยมึงชื่ออะไรไอ้กูชื่ออะไรวะ
กูชื่อเปียก ส่วนพี่กูชื่อเก่ง
แล้วมึงอ่ะชื่ออะไร
ฉันจำไม่ได้อะจ๊ะ
ฉันไม่มีชื่อ ใช่วะ
อะไรสักอย่างเลยช่างหัวแม่ไงเฮียมันจะไม่ต้องจำไม่หลังจากนั้นพี่เก่งก็แบบตั้งชื่อให้เด็กคนนั้นไงว่าเพราะว่าเด็กคนนั้นจำชื่อไม่ได้ เองชื่อไอเด็กกระโปรงแล้วกันเพราะว่า <laughs> ดูเป็นเด็กกระโปรงเลย
ไอ้เหี้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรียกไอ้เด็กกระโปงไอ้เหี้ย
ไม่ไงมันเป็นที่มาไง เปียกก็บอกว่าเด็กกระโปรงมันยาวไป
อ๋อ อ่า
กระโปรงก็เหมือนไข่แล้วนะ <laughs> ก็เลยตั้งชื่อว่าไข่แทนแล้วกันพอเช้าขึ้นมาไงไอ้เปียกกับไอ้ไข่ก็แบบว่าเล่นด้วยกันไงแน่จริงก็จับไข่ค่ายได้ดี
กระโปรงมันไข่ อย่าหนีสิไอ้ไข่
ขอจับไข่หน่อย
ไอ้พวกมึงเล่นเหี้ยกันนะนั่นน้องสาวกูนะ
เฮ้ยน้องสาวเหี้ยอะไรกูเป็นเจ้าหะอยู่เนี่ยมึงไม่รู้หรอก
เจ้าฮับพ่อมึงดิเอ้ยไอ้เปียก ไอ้กระโปกมึงอยู่นี่นะเดี๋ยว
นะ
พี่อ่ะจะเข้าไปเดินในตลาดหน่อย
ถ้าเปียกอยู่นี่เดี๋ยวข้าเล่นกับเปียกเองนะ
เออเอาเลย
เอาเลยเหี้ยเลยมึงต้องพาเปียกไปดิวะไอ้เหี้ยเก่งไอ้ควาย หลังจากนั้นเก่งก็พาเปียกไปเพราะว่ากลัวไอ้กระโปรงทำอะไรไม่ดี
ใช่ไม่น่าไว้ใจก็ดูสารรูปดิเหี้ยไม่มีใครก็ถอดเสื้อเข้ามาหาผู้หญิงหรอก
ครับคายมาพอคราวนี้พี่เปียกกับไอ้เก่งก็แบบพากันเดินตลาดใช่ไหม แบบไปหาอะไรกินแต่ไม่มีตังค์
มีตังค์แบบ
ก็แบบไปยักยอกทรัพย์เขาไอ้เปียกก็แบบว่าไปเจอกลุ่มผู้ชายไง
เออ
เที่ยวไหมครับเที่ยวไหมครับ <laughs> เที่ยวพ่อไง
ไอ้เหี้ยไปหาเรื่องเขาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเขาแบบทักทายนิดหน่อยทำเป็นแบบรุนแรงไอ้เหี้ยไม่รู้โกรธนักหนาบางทีอะเรื่องมันก็มาหาโดยที่เราไม่ได้หาเรื่อง
หาพ่อมึงดิ เหี้ย
แล้วพอนี้ก็เรื่องมาของแท้ไงพอหนีไปหนีมาไงก็แบบว่าไปแอบในร้านค้าไง
มันเป็นร้านขนมแม่พร้อมเป็นเจ้าของร้านขนมนะกำลังมาเปิดร้านตอนเช้าเลยก็แบบพวกไอ้เปียกเนี่ยกำลังหลบซ่อนอยู่เลย แล้วก็เปิดร้านมาก็แบบเห็นเหมือนคนแบบกำลังจกขนมกินอยู่
โอ้อธิบายเยอะไปแล้วไอ้เหี้ยเป็นทำช่อง spoil หนังไปมึงอะ
โอ้เจ็บปวดทีนี้เจ้าของร้านก็มาไง
อืม
กำลังจะมาเปิดร้านแล้วก็เห็นพวกเฮี้ยนี่พอดีเลยก็เลยไล่มันออกมาเอ้ยเฮี้ยมึงเข้ามาในร้านกูได้ไงวะ
โอ้โหร้านมึงปลอดภัยมากมั้งไอ้เหี้ย
อย่าทำฉันเลยจ้าอย่าทำฉันเลยฉันแค่มาหลบแค่นั้นเองขอฉันเข้าไปข้างในหน่อยได้ไหมจ้า
ใช่ฉันไม่ได้แอบกินขนมสักนิดเลย
ไอ้เหี้ยมึงคือคนแปลกหน้าเว้ยเหี้ยแล้วขอเข้าไปในร้านไอ้สัตว์แล้วมึงขโมยของเขากินใครก็ให้เข้าวะไอ้เหี้ย
ดีมากแม่พร้อม
อ้าวไอ้สัตว์ <laughs> กูไปเข้ากับมึงตอนไหน
แล้วไอ้เปียกก็ไปโชว์ปาฏิหาริย์ไงโดยการกระโดดขึ้นไปล็อกคอไง
เออแล้ว
ก็ทำให้แบบว่าโดนกระทืบกลับมาไอ้เหี้ย
เอ้ยไปทำร้ายเด็กมาทำไมเอ้าก็เด็กมันเหี้ย
<laughs> มึงดูดิแม่งโกงกูแล้วแม่งยังมาล็อกคอกูอีกไอ้เหี้ยพอนี้พระเอกก็แบบว่านอนลงไปแล้วไงเตรียมตัวเย็ดตูดเลย <laughs> พ่อแม่พร้อมก็มาก่อน
ใช่พอพร้อมก็แบบจะถ่ายทอดวิทยายุทธให้ เข้าตูดพระเอกทีนี้พ่อเที่ยงก็เลยพาพวกไอ้เก่งไก่เปียกมาที่บ้าน
นี่มึงดูกูหักตะปูโชว์
โอ้โห สอนให้หน่อยดิ
อะไรวะเนี่ยพวกนี้ก็แบบว่านั่งกลับมาย่างไก่กินไง ไอ้เหี้ยเด็กคนนี้ก็เริ่มเหมือนพระองค์ดำขึ้นทุกวัน <laughs> พอวันรุ่งขึ้นก็แบบว่าพระเอกก็ไปหางานทำไง
ใช่อยากได้เงินไงอยากทำงานสุจริต
ไปขโมยของป้าเขาต่อ เอ้ยไม่เอาเงินครับ <laughs> เอาตัวป้าได้ไหม
เออท่านขุนเขาขาดคนเลี้ยงวัว เองอ่ะลองไปสมัครงานกับเขาดูได้เผื่อเขาจะให้งานเองทำ
แล้ว ต้องมีคุณสมบัติไงครับเจ๊
ควยใหญ่
พระเอกก็เลยแบบเลิกสมัครเลย
ไม่เอาเลย ล่อวัวตัวผู้เลยเว้ย
พอนี้ก็แบบได้งานแล้วไง
พอพระเอกได้งานปุ๊บพระเอกก็หลับแม่งเลยเหี้ยวัวไม่เลี้ยงละไม่สน
วัวของไอ้เหี้ยโล้นช่างแม่งเลยกัน พอนี้ไอ้เปียกก็แบบดูแลไอ้แดงอยู่ใช่ไหม
ไอ้กระโปงก็ช่วยถอนขนรอเลยพร้อมแล้วน้ำจิ้มพร้อมแล้วนะเปียก นี่ไข่ เหมือนเธอจะไม่ใช่คนนะเธอหายตัวได้เปล่า
หายได้ดีแล้วก็ฟิ้งชื่อโกหัง
กวางว่าว ไม่จริง
กูเป็นชาวไซย่าเนี่ยไอ้ยังไม่รู้เลยกูชื่อโกหังกับพ่อกูชื่อซุนโกคูเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเปียกก็แดกไก่ดิบเลยเหี้ยเราไม่ได้
นี่ชาวไซย่าอยู่วัดเจดีย์
นั่งพอดมาตกตรงนี้เหรอวะ
พอคราวนี้โกหังก็แบบไปกู้โลกไงก็ไปช่วยวัวไอ้เหี้ยพระเอกก็แบบว่าแตกตื่นมาเลยไอ้เหี้ยเฮ้ยวัวที่กูยังไม่เย็ดแม่งหายไป
ไอ้เหี้ย
เปียกนี่ไปแล้วเก็บข้าวเก็บของเก็บเจดีย์เข้ากระเป๋าแล้ววิ่งกลับบ้าน
เก็บเจดีย์
แล้วเขาก็แบบเห็นวัวเนี่ยยืนอยู่
โอ้โหแบบไอ้เหี้ยนี่ดูโง่เลยเก่งกูโง่เลย
โอ้ ฉันโกหังเองนะจีคาดูอูโซเนอี the cat fly away
Fly away
บอกอันนี้แบบเด็กๆก็แบบพากันไปตีไก่ไงเอ้ยไอเด็กนี่มึงกล้ามาที่เหรอวะแล้วพี่มึงไปไหนอ่ะนี่หายจุกตุบไปแล้วเหรอ
พี่กูไปปี้วัวเว้ย พี่กูไม่ใช่คนขี้ขลาด
ต่อยแม่งกูบอกว่าเลิกปี้วัวไอ้เหี้ย
โอเคพี่กูไปเลี้ยงวัวเว้ยพี่กูไม่ใช่คนขี้ขลาด
เอ้ยเอ็งเอาเงินมา10 บาทหรือเปล่าเนี่ยรอบนี้
ไม่มี กูเอาตัวมาแลกเลยถ้ากูแพ้นะตัวกูเนี่ยแหละ
ตัวใคร
ถ้ากูแพ้นะกูยอมเป็นทาสที่มึงทำอะไรก็ได้
แต่ว่าถ้าเปียกชนะเนี่ยก็แบบว่าได้10 บาทไงมันก็เลยแบบตกลงกันสู้
เอาไก่ที่เป็นไข้หวัดนงลงมาสู้
ตายยกเล้าเลย หนักเอาหมามาสู้ไอ้เหี้ยสุดท้ายก็แบบว่าไอ้แดงก็แบบชนะไปได้ไง เพราะว่าเป็นไก่ติดโรคไอ้เหี้ย
ไก่ขี้เลื้อนนี่
คือหมู่บ้านนี้ก็แบบเลิกแดกสัตว์ปีกเลย
เลิกกินน่ะหลอนเลยไอ้ไข่ไม่ได้โชว์อะไรหรอกไอ้ไข่ก็แบบปัดแมงวันเฉย
พอวันนี้ก็แบบว่าคุยกันไง นี่เงิน10 บาทเอาไป
นะ
แต่ไก่เนี่ยไม่ต้องเป็นของกูเพราะแล้วมึงกับโกงกูมาไอ้ไข่ก็แบบว่าเหี้ยเบียวติด <laughs> นี่กูสู้ไม่เสมอมา
ไอ้เอาไปตอนไหนวะ
แล้วก็ใช้เวทมนต์โง่ๆไปแล้วก็หนีกันออกมาแล้วนี่ก็เป็นฉากที่ทำให้กูปวดขี้สุดที่กูเคยดูมาแบบว่าถ้ากูดูกับใครสักคนนึงกูจะหนีไปขี้เพราะกูอาย
ถ้ากูดูกับใครสักคนกูจะขี้แม่งตรงนั้นเลยเว้ยไอ้เหี้ยกูเพราะกูทนไม่ได้
ดูไปดูมาแม่งก็เมื่อยเหมือนกันนะ
เมื่อยเหรอ ลองนี่ดี
รับไม่ได้หากคุณเหนื่อยล้าจากการดูหนังไปนานๆนะครับขอแนะนำแว่น Ophtus Spitfire
Spitfire นี่เลนส์ยังเหมือนตัวเก่าหรือเปล่าอ่ะเพื่อน
เหมือนเดิมอยู่แล้วเนี่ยเพราะว่าใช้ Retina X Amber
อุ้ยยังกันแสงสีฟ้าได้ดีเยี่ยมเหมือนเดิมเลยใช่ไหม
นี่เขินจังเลยอะมึงพูดอย่างนี้วัสดุตัวนี้นะครับทำมาจากไทเทเนียมอ้าวไทเทเนียมพ่อมึงดิ
โอ้ ไทเทเนียมพอ stainless steel เหี้ยบท
เฮ้ย
iPhone มาทำแว่นเลย
ทำมาจาก stainless steel นะครับ
โอ้โหมีความทนทานมากเลยนะ วัสดุเดียวกับเครื่องบินรบเลยนะ stainless steel รุ่นยัดมาทำควยเลย
นี่ <laughs> เอ้ยมันดีไงไอ้เหี้ยเนี่ย
เอามันดีอ่ะโอเค
มันรับแรงกระแทกได้ดีเว้ยมันแบบ
โอ้
ตัว Spitfire นี่ก็เป็นดีไซน์ที่แบบสวยงามนะครับเห็นปะ
โอ้โหจอใหญ่ด้วย
มันดูเหลี่ยมๆเท่ๆแล้วก็ตรงขาแว่นนะครับมันก็ไม่มีรอยน็อตนะครับมันเป็นแบบว่าถอดประกอบได้โดยไม่ใช้น็อตเลย
โอ้โห
นี่แล้วก็บอกไว้ก่อนนะครับเลนส์มันไม่เหลืองอย่างที่คิดนะเห็นปะ เนี่ยมันก็เหลืองขึ้นนิดหน่อยเห็นปะแล้วถ้ามองภาพจริงมันก็แบบว่าเนี่ย
เออเว้ย
เห็นปะ
สำหรับใครที่มีค่าสายตานะครับผมไม่ว่าจะสั้นหรือยาวสามารถเอาตัวเองเนี่ยไปวัดที่สยามได้ให้เขาตัดแว่นสายตาใส่กรอบให้
และสำหรับใครที่อยากดูคลิปอย่างนี้ไปนานๆนะครับก็สามารถสนับสนุนได้โดยการใช้โค้ด
ใช่
9VS8 นะครับ
โอ้โหมันจะเป็นพระคุณอย่างสูงสำหรับพวกเราเลยเนาะ
ก็ไปซื้อได้ในเพจออฟตัสเขานะครับก็เขาดูแลลูกค้าเก่าอย่างดีเลยเดี๋ยวก็แจกนู่นแจกนี่แจก PS5 พาไปเที่ยวอะไรก็ว่าไปไปดูคลิปมันต่อกันดีกว่า
นี่ โอ้โห นี่ไม่ให้กูเล่นเฮียอะไรเลยใช่ไหม
อะไรอยากเล่นอะไรอยากเล่นอะไร
ไม่เออเนี่ยไม่พูดแบบจบตอนท้ายไง
เอาดิ ลองพูดเอา
ไม่พูดแค่จบตอนท้ายแบบพูดว่าไม่ให้กูเล่นอะไรเลยเงี้ยเหมือนแบบ มึงพูดคนเดียวประมาณเนี้ย
อ๋อต้องการแค่นี้
เออ เอาเฮียอะไรกู
พอนี้เด็กสองคนนั้นก็แบบรอดมาได้ไงเพราะว่าความโง่
ความโง่ของตัวร้ายล้วนๆเลยไม่ได้ด้วยอิทธิฤทธิ์หรือเฮียอะไรเลยสัสโอ้โหหนีเสร็จมึงยังมาเดินชิวในตลาดอีกนะ
พอคนนี้เด็กสองคนนี้ก็แบบไปซื้อของมาทั่วเลยแล้วก็แบบละครคุณธรรมนิดนึง
แนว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 
อย่ามาร้านอ้วนนะถ้าลือไม่มีตังค์ลือก็อย่ามาเกะกะ
นี่ฉันมีนี่เต็มเลยเนี่ย
โอเคยิงต้องรักคักเสียพอคนนี้ก็แบบว่าไปเจอพี่พร้อมไง รอบก่อนไล่ตีกูยังกับหมูกับหมา
ไอ้เหี้ยรอบนี้เห็นกูมีตังค์ไงเชิญเลยค่ะเชิญเลย
ไม่ต้องจ่ายก็ได้นะจ่ายไปไอ้แดงก็ได้ ไอ้เปียก เอ็งเอาของพวกนี้มาจากไหนวะ
หนูได้มันมาพี่ ได้มาอย่างสุจริต
สุจริตอะไรเอ็งเอาตังค์มาจากไหนขโมยมาเงี้ยนิสัยไม่ดี
หนูไม่ได้ขโมย นั้นไม่ได้ขโมย
เยอะกัน อย่ามาโกหกพี่คนจนๆอย่างเองอ่ะพ่อแม่ไม่สั่งสอน
พ่อแม่เดียวกับมึงไอ้เหี้ย
ทำไมมาทำอะไรแถวนี้พี่บอกให้เฝ้าเจดีย์กับไอ้ไข่ไว้
เฝ้าทำเหี้ยอะไรมีเหี้ยอะไรหน้าเฝ้ากูถามหน่อยดิ
หลังจากที่เปียกนี่แค้นไอ้เก่งมากก็เลยแบบว่ามาเข้าสู่ด้านมืด
มาเป็นแบบ into the dark side
นี่คือกระสุนคด ชนะได้แม้แต่เทวดา
โคตรขี้โม้เลยเหี้ย ถ้าเองมองเห็นแค่ต้นไม้เองก็ได้ยิงโดนแค่ต้นไม้
อ่าฮะ
เองดูนี่
ยังไง
อ่ะ
ยังไง
ก็มะพร้าวแตกไงเป็นเหี้ยเลยล่ะ
มะพร้าวพ่อดิพอคนนี้ไอ้เก่งก็แบบว่าเห็นว่าไอ้แดงเนี่ยเคยชนะได้ไง ก็เลยแบบไอ้แดงลูกพ่อนี่ เองเป็นไข้เอานกอยู่ใช่ไหมเอาไปเล่นต่อ
ติดเชื้อกันได้หมดไอ้เหี้ย
นี่เอาไปท้าต่อใครไม่กล้าแล้วก็ท้าก็เอาเงินมาให้หมดเลย
สินแบบรับไม่ได้เลยคนใต้รับไม่ได้อย่างแรงนี้
พอนี้พระเอกก็แบบว่าเอาไก่ไปชนไงแล้วก็แพ้แล้วกันขี้เกียจเล่า <laughs> พอนี้พระเอกก็แบบมีกำลังใจไงอยากจะไปสู้ไงก็เลยแบบเอาไอ้แดงเนี่ยไปสู้เลยแล้วบอกไอ้ไข่มึงไม่ต้องยุ่งนี่มันสิ่งศักดิ์ศรี
ใช่พอพระเอกถึงเล้าไก่เท่านั้นแหละ
โอ้ช่วยด้วยไอ้เหี้ยไอ้แดงโอ้กูไม่ได้เอาไอ้แดงไปเลยโอ้
ไม่นึกว่าฝั่งนู้นจะเอาพิษบูลง
ไอ้เปียกก็โอ้ยควาย ยัดแม่ศักดิ์ศรีพ่อมึงดิเหี้ยนี่แล้วคนที่มาเลี้ยงกูไอ้เหี้ยเลี้ยงไก่ยังไม่รอดเลย
ทีนี้พ่อสิงห์ก็เลยบุกมาถึงวัดล้างเลยนะเพื่อจะมาแก้แค้นพระเอก
ก็เลยแบบนี่มึงมีหลายรอบแล้วไอ้เหี้ยกูเจรจากับมึงหลายรอบแล้ว
วัวกูนี่พรุนทุกตัวเลย
พอตอนนี้สู้ไปสู้มาไงพระเอกก็แบบว่าเหมือนจะโดนแทงใช่ไหม
ใช่ไอ้ไข่ก็เลยแสดงอิทธิฤทธิ์ เอ็งทำเพื่อนข้าแกไม่รอดแน่
มาคัน แกไม่รอดแน่คนใต้
ไอ้ไข่เดินออกมา
แล้วก็แบบไอ้ที่นี่ก็ตายไปโง่ๆเลย
ไอ้กระเด็นตายห่าไปเลย
เอ็งไม่ใช่มนุษย์ เอ็งไม่ใช่มนุษย์
ตึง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 ข้าคือหุ่นพิฆาตที800
มึงเป็นเหี้ยอะไรกันแน่เลยไอ้สัตว์ คุยหุ่นพ่อมึงเฝ้าเจดีย์โดนสกายเน็ตส่งมาเฝ้าเจดีย์ อะไรของมึงเนี่ยไอ้เหี้ยจอห์นคอนเนอร์นอนอยู่ข้างในไอ้เหี้ย ตึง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  ตึงตึงตึง
พี่เก่งจำฉันได้ไหม
สกายเน็ตพ่อเจดีย์ว่ะ
ข้ามาเพื่อฆ่าจอห์นคอนเนอร์ นี่จอห์นคอนเนอร์ตายแล้วไอ้เหี้ย
จอห์นคอนเนอร์โคตรกากเลย
เอาสรุปมึงเป็นจอห์นคอนเนอร์แล้วไอ้เหี้ยเย็ดแม่พอนี้เขาก็แบบไปหลอกพระเอกไงว่าเอ้ยนี่ไอ้ไข่เป็นวิญญาณที่แบบต้องปกป้องไอ้สกายเนี่ย
สกายเนี่ยส่งมาปกป้องเจดีย์ไอ้เหี้ย
ถ้ามึงเอาของออกจากเจดีนี่มึงก็จะปลดปล่อยที800ไปได้
พี่เก่งก็แบบว่าถามท่านขุนบอกว่าเอ้ยมีวัวที่ยังใช้การได้มั้ย
กูจะเอาวัวอีกเหรอไอ้เหี้ยมึงไปเลยมึงไปจัดการไอ้ไข่วัดเจดีย์นี่มึงไอ้เหี้ย
ได้เลยเดี๋ยวผมคุยกับมาคันได้
มาครับ ที่กลายเป็นเรื่องนี้ได้ยังไงวะเนี่ยฉันอยากให้นาย reset โปรแกรมแล้วก็ไปใช้ชีวิตของนายนะที800
ไม่ไหนว่าเราเป็นเพื่อนกันไง
นี่แหละสิ่งที่เพื่อนเขาทำกัน
ไม่
ไปเถอะซาร่าคอนเนอร์เราไม่ต้องการไอ้ไข่เหี้ยนี่อีกต่อไปแล้ว
ลงลาวา
ผมไม่เข้าใจอ่ะว่าการเฝ้าเจดีย์มันจะมีความสุขได้ไง
ก็เหมือนมึงที่ไปปี้วัวกำนันไงล่ะ
ตึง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  มาครับ พอที่พ่อเที่ยงก็แบบว่า นับเลขเหี้ยเหี้ยส่งสุดคูณแล้วก็แบบว่าเอ้ยไอ้ไข่มันอยู่ในอันตรายนี่หว่า วันนี้สกายเน็ตจะกำเนิดขึ้นนี่แล้วก็แบบว่าเอาดาบไปให้
ช่วยไปเปลี่ยนแปลงอนาคตทีนะ
ซาร่าคอนเนอร์และจอห์นคอนเนอร์
ไป ก็ไปหาไอ้ไข่ที่วัดล้างนะ
ซึ่งพ่อเที่ยงนี่กะจะไปช่วยอยู่แล้วแต่ว่าโดนขโมยม้า ไอ้เหี้ย
ขโมยหน้าหีมากเลยสัตว์
พ่อฉันยืมม้าหน่อยนะ เออเอาไปเลย
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
เอาเป็นว่าหลังจากรวมตัวกันเสร็จแล้วไอ้ไข่ก็แบบโชว์ความโมโหแล้วกันแล้วก็แบบ ด้วยพลังกิ้งไปกิ้งมาของพระเอกทำให้ทุกอย่างดีขึ้น ไม่รู้เหมือนกันว่าพระเอกมึงจะกิ้งนำเหี้ยอะไร
มันดีตั้งแต่สู้โดยไม่ชักดาบปักแล้วไอ้เหี้ย
คือมึงปาดาบไปข้างหน้าแต่ดาบมึงปักพื้นได้นี่มันก็ปาฏิหาริย์วะแล้ว
ปักพร้อมปอกด้วย
คือมึงแค่ชักดาบมามึงก็ชนะเลย แล้วก็พอเที่ยงก็โผล่มาแล้วก็แบบกู แอบชอบมึงตั้งแต่เด็กแล้วงั้นกูปล่อยไปรอบนึง
พอสู้กันเสร็จนะครับทีมฝ่ายตรงข้ามเหมือนจะแพ้พอเที่ยงก็เลยโผล่มาแล้วก็บอกว่า เอ้ย เอ้ยตูดที
เที่ยงคืนฉันออกมาคอยเธอกันลาลาลาโอ้เธอเจ้าซินเดอเรลล่า
หนัง2 ชั่วโมงบูลลี่2 ชั่วโมงไอ้เหี้ยตัดให้เหลือ10 กว่านาทีไม่ตลกนะเว้ย
เอาเป็นว่าหนังมันก็จบแค่นี้แล้วกัน
อย่าลืมไปดูนะเรื่องนี้ The Terminator Genesis แล้วก็ดู Dark Fate แล้วก็ค่อยมาดูเรื่องนี้นะครับผมจักรวาลมันเชื่อมกัน
และนี่ก็เป็นพวกสมาชิกนะมึงดูเองกูขี้เกียจก๊อปปี้แล้วเนี่ยกูเลื่อนให้มึงดูในลูกกิ้งเมาส์เนี่ย
นี่ขี้เกียจจัดเลย
เอาเป็นว่านี่ขอบคุณมากนะไอ้พวกสมาชิกที่สมัครมา แล้วก็ใครที่ไม่อยากได้อะไรเลยแต่ว่าอยากช่วยก็สมัครสมาชิกมาได้ มีสติกเกอร์ดีๆให้เอาไว้ใช้ในไลฟ์สดแล้วกัน สำหรับวันนี้ก็
จบแต่เพียงเท่านี้